ฮัลโหล วันนี้แอนนี่และเพื่อนเราพามาทานอาหารอินเดียนั่นก็คือร้าน Royal India สาขาสยามพารากอนชั้น G ค่ะ ปุ๊บปั๊บได้ที่นั่งก็สั่งอาหารเลยค่ะ ไม่ต้องยุ่งยาก แถมอาหารได้เร็วด้วยไม่ต้องรอนานค่ะ โอ้โอถ้าให้แอนนี่แนะนำเมนูอร่อยสำหรับแอนนี่อร่อยทุกเมนูค่ะ โดยเฉพาะชีสนานนะคะ ชีสเขาอร่อยมากๆค่ะก่อนกินต้องถ่ายรูปนะคะ เป็นธรรมเนียมอย่าลืมนะคะ ในระหว่างที่เราสองคนรับประทาน เอ้ย ใช้คำว่าเขมือบดีกว่าค่ะ <laughs> ก็เหมือนอดมื้อกินมื้อกันมาจากไหนก็ไม่รู้นะเราสองคนก็เลยแนะนำนะคะ ร้านนี้ใครสายอาหารอินเดียห้ามพลาดค่ะ เขามีหลากหลายรสชาตินะคะ ส่วนตัวแล้วแอนนี่รู้สึกว่าทานไม่เลี่ยนค่ะ เพราะเราสั่งรสชาติของคนไทยคนเอเชียค่ะ ทางร้านเขาก็จัดให้เบาๆเลยค่ะ อร่อยจริง ๆ ค่ะ แนะนำแม้พวกเราจะกินไปด้วยเมาส์มอยไปด้วยก็ขออภัยด้วยนะคะ ตามประสาผู้หญิงที่ไม่เจอกันนานค่ะ เมาส์มอยเรื่องอดีตวัยรุ่นตาชาติเที่ยวเกาะกันกินนั่นนู่นนี่ด้วยกันสมัยสาวๆ ปัจจุบันต้องเมาเรื่องลูกค่ะ พอดีเราสองคนมีลูกเป็นน้องหมายอร์กเชียร์ด้วยกันทั้งคู่ค่ะ แม่ก็ตามภาษาคุณแม่เมาส์มอยนินทาลูกๆกันนะคะ เอ้ากินอาหารอินเดียทำไมพูดเนอละโอเคโอเค happy มากๆค่ะ เพราะเราสองคนก็ไม่ได้ทานอาหารอินเดียกันนานมากๆนะคะ ทานไปฟินไปร้านนี้เนื้อแกะอร่อย ข้าวเขาก็ไม่แข็งด้วยนะคะ ราคาที่นี่เทียบห้างแล้วรสชาติแล้วก็คุ้มค่าค่ะ แนะนำนะคะ ใครมาสาขาพารากอนนะคะ นั่ง BTS ค่ะแอนนี่แนะนำลงชั้น G นะคะ ถึงเลยแถมช้อปปิ้งต่อไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดรถด้วยค่ะ และนี่คือหน้าตาเมนูบางส่วนของทางร้านนะคะ มายั่วๆท่านผู้ชมค่ะ แนะนำร้าน Royal India นะคะ มีหลายสาขานะคะ ใครสะดวกที่ไหน search Google Map ไปตามนี้เลยค่ะ Royal India ค่ะ อร่อยจริงค่ะ ทานของคาวแล้วเราก็มาต่อทานของหวานกันที่วงเวียน 24 เอ้ยวงเวียน 22 ค่ะเราสองคนก็มาร้านลับค่ะ ชื่อว่าร้าน Wallflower Cafe ค่ะ เพื่อนสาว recommend มานะคะ เพราะนางเคยมาที่นี่ นางบอกว่าสวยและอาหารอร่อยและของหวานอร่อยมากค่ะ และนางเคยมารับงานร้องเพลงที่ร้านนี้ด้วยนะคะใช่ค่ะ เพื่อนแอนนี่เป็นนักร้องค่ะ เป็นครูสอนร้องเพลงด้วยนะคะ และแน่นอนค่ะร้านนี้มี 2 ช่วงนะคะ ช่วงเช้าถึงเย็นนะคะ และเย็นถึงดึกด้วยนะคะ มี 2 ชั้นแล้วก็มี rooftop ด้วยนะคะ ยังไงนะคะ ฝากร้านนี้นะคะเผลอๆใครมาเนี่ยอาจจะเจอเพื่อนแอนนี่ร้องเพลงอยู่ชั้น 2 ด้วยค่ะ แน่นอนเราสองคนมาถึงก็จัดเครื่องดื่มและของหวานกันก่อนเลยนะคะแอนนี่อเมริกาโน่เย็นของเพื่อนลาเต้เย็นค่ะ เสิร์ฟพร้อมชีสเค้กสตรอเบอรี่นะคะ ก็อ้วนเบาๆจัดกันมา 2 เซตค่ะอุแหน่ชีวิตเราสองสาวก็ขาดหวานกันอันเนออีอีส่วนรสชาตินะคะ บอกคำเดียวต้องมาลองค่ะ Wallflower Cafe ค่ะ แนะนำ Happy Life Enjoy Life นะคะ กิจกรรมที่ลูกค้าที่มาที่ร้านนี้นะคะ ต้องถ่ายรูปค่ะ เพราะบรรยากาศภายในร้านโรแมนติกมากๆนะคะ ส่วนมากนะคะจะมีแต่คู่รักมานะคะ แต่ก็แอบมีอีป้าสองคนนั่งเม้าท์มอยกันอยู่มุมหนึ่งอะเนอะ <laughs> ร้านนี้จะตกแต่งถูกใจสาย vintage cottage มากนะคะ เพราะมีเฟอร์นิเจอร์สวยๆ ของเก่าๆ และของตกแต่ง prop น่ารักโคมไฟน่ารักมากๆค่ะ แอนนี่ชอบ อุ้ยเจอเจ้าถิ่นด้วยเมื่อกี้แวบๆนอนบิดขี้เกียจแบบนี้ แสดงว่าอยากให้เราเกาพงใช่ไหมฮ่าฮ่า ใช่แล้วค่ะ ชั้นนี้ไว้สำหรับเล่นดนตรีฟังเพลงและเปิดช่วงเย็นถึงดึกค่ะ แนะนำถ้านักดื่มนะคะ นั่งรถไฟฟ้า MRT มาลงสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพงค่ะ เดินอีกมา 200 เมตรนะคะ ก็ถึงร้านชิวๆค่ะ Wallflower Cafe ค่ะ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ชมคลิปเบาๆของ Annie นะคะ วันนี้ Annie ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กำลังใจ Annie นะคะ Annie และเพื่อนขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ